สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ ผมคัดเน้นๆ ห้า คู่มาฝากอย่างเช่นเคย คู่แรกครับเป็นทางด้านโรม่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านมอนซา คู่ที่สองครับเป็นทางด้านเซบีย่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านมายองกา คู่ที่สามครับเป็นทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลีดยูไนเต็ด คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านปอร์โต้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านวิตอเรียกิมมาไลและคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านกาตาซารายครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเฟเนบาเช่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมายครับ ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม ใครสนใจเข้ากลุ่มครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับ คู่ระหว่างด้านโรม่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านมอนซาคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับ ที่สนามโอลิมปิโกแฮนดิแคปครับ เปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของสองทีมครับ โรม่าครับชนะ สาม ครับ และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับมอนซาครับเปิดบ้านยันเสมอไปแบบสุดมันครับที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดครับโรม่าครับแข่ง ยี่สิบห้า ครับชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ได้ สามสิบหก เสีย ยี่สิบเก้า มี สามสิบเจ็ด คะแนนอยู่ที่ เก้า ของตาราง ส่วนนั้นมอนซ่าครับแข่ง ยี่สิบห้า ครับชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ สิบห้า ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบเก้า มี สิบสี่ คะแนน อยู่ที่ ยี่สิบ ของตาราง วันนี้ครับโรม่าครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับ มีทางด้านโรมูโลชอฟครับกับชูเล่ครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ส่วนด้านมอนซ่าครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับ มีด้านโมต้าครับกันฮูลาครับซีฮูเลียสครับยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโรม่าครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะปอร์โต้มาได้ที่ สาม ประตูต่อสอง ในศึกยูโรปาลีก ส่วนด้านมอนซ่าครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอเอสเซ่ไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับดูเหนือกว่าเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นสถิติการเจอกันครับและก็ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุด แล้ววันนี้ครับทีมเยือนครับมีตัวเจ็บถึง สิบ กว่าตัวครับกับเปรตที่เปิดมาวันนี้ครับมอนซ่าครับดูยังไงครับก็สู้เจ้าบ้านไม่ได้ครับและวันนี้ครับต้องมาเยือนอีกครับน่าจะโดนเหมือนตามเคย เพราะตอนนี้ครับเจ้าบ้านครับต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับเพื่อจะติดหนึ่งในห้าครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ ครับคู่ที่สองครับเราไปที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างด้านเซบีย่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านมายองกา คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามลาโมซานเชสปีกวนแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อปอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับเซบีย่าครับชนะสามครับมายองกาชนะหนึ่งและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับมายองกาครับเปิดบ้านยันเสมอไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับเซบีย่าครับแข่งยี่สิบสี่ครับชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้เก้าได้ยี่สิบเก้าเสียสามสิบสี่มีสามสิบเอ็ดคะแนนอยู่ที่สิบสามของตาราง ส่วนด้านมายองกาครับแข่งยี่สิบสี่ครับชนะสิบเสมอสี่แพ้สิบได้ยี่สิบสามเสียสามสิบมีสามสิบสี่คะแนนอยู่ที่เจ็ดของตารางวันนี้ครับเซบีย่าครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีฮินาดูเคบาริโอครับวากัสครับแล้วก็โลเมโลครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านมายองกาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านมูริกี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านนาวาโลครับกับอาซาโนะครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเซบีย่าครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปถล่มบายาโดลิกมาแบบสบายๆครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ส่วนด้านมายองกาครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะลัดพามัดไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับดูดีกว่านิดหน่อยครับนัดล่าสุดครับก็โชว์ฟอร์มเก่งครับด้วยการถล่มบายาโดลิกไปแบบสบายๆครับส่วนด้านทีมเยือนครับก็เปิดบ้านเอาชนะพารามัดไปได้เหมือนกันครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเซบีย่าครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้แค่ปอครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ครับเพราะฟอร์มกำลังดีครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเราไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลีดยูไนเต็ด คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามฮาลัมสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับเชฟฟิลด์ครับชนะหนึ่งครับลีดชนะสี่นัดล่าสุดครับลีดครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับเชฟฟิลด์ครับแข่งสามสิบสามครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้สามได้สี่สิบเจ็ดเสียยี่สิบสามมีเจ็ดสิบสองคะแนนอยู่ที่สองของตาราง ส่วนด้านลีดยูไนเต็ดครับแข่งสามสิบสามครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้สามได้หกสิบแปดเสียยี่สิบมีเจ็ดสิบสองคะแนนอยู่ที่หนึ่งของตาราง วันนี้ครับเชฟฟิลด์ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านแคมเบลครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเบเรตันครับกับซักกี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนด้านลีดยูไนเต็ดครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีทางด้านปิโลเอครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านโซโลมอนครับกับเจมครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์มาได้แบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อศูน ย์ ส่วนด้านลีดยูไนเต็ดครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์มาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับเป็นศึกหัวตารางเจอกันครับและคู่นี้ครับสูสีกันมากครับจากฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดครับแต่การเจอกันครับเป็นทางด้านลีดครับดูดีกว่าครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทั้งสองทีมครับพร้อมทั้งคู่ครับกับตัวนักเตะครับแต่ผมมองว่าทีมเยือนครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะได้ไปมากกว่าครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ครับ คู่ที่สี่ครับเราไปที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านปอร์โต้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านวิตโตเรียกิมมาไลครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามสิบห้าครับที่สนามอิสดาอีดูอุสดาเกาแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของสองทีมครับปอร์โต้ครับชนะสี่ครับกิมมาไลครับชนะหนึ่งครับนัดล่าสุดครับกิมมาไลครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่สามประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับปอร์โต้ครับแข่ง ยี่สิบสอง ครับชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ ได้ สี่สิบหก เสีย สิบแปด มี สี่สิบหก คะแนนอยู่ที่ สี่ ของตาราง ส่วนด้านกิมมาไลครับแข่ง ยี่สิบสอง ครับชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ ห้า ได้ สามสิบ เสีย ยี่สิบห้า มี สามสิบเอ็ด คะแนนอยู่ที่ แปด ของตารางวันนี้ครับปอร์โต้ครับมาในแผน สี่สองหนึ่งสอง ครับมีทางด้านเดนิสกูครับกับแอนนี่ครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านกิมมาไลครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับมีทางด้านโอลิเวล่าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านซันโตสครับกับอาคังอินครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านปอร์โต้ครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับออกไปแพ้โรม่ามาแบบสุดมันครับที่ สาม ประตูต่อสอง ส่วนด้านกิมมาไลครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านบาลาก้าไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเป็นอีกคู่นึงครับที่สูสีกันมากครับจากฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดครับวันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านมาลาโอครับเปเลสครับที่ติดโทษแบนครับและกูฮิลครับกับมาตินครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนด้านทีมเยือนครับวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านเอวาครับที่ติดโทษแบนครับแล้วก็บูโน่ครับที่มีอาการเจ็บอยู่แล้วครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับดูทีมพร้อมมากกว่าครับและหลังๆมาครับเจ้าบ้านครับฟอร์มหลุดเยอะครับหรือไม่ครับวันนี้ครับก็เต็มที่ครับก็แค่เสมอครับและแบ่งแต้มกันไปสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับผมยกให้เป็นบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้ครับเป็นศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านกาตาซารายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านเฟเนบาเช่คู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืนตรงครับที่สนามแลนด์ปาร์คแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อปอ สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับ กาตาซารายครับชนะ สาม ครับ เฟเนบาเช่ชนะ หนึ่ง และเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับ เฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านแพ้ไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดครับ กาตาซารายครับแข่ง ยี่สิบสาม ครับชนะ ยี่สิบ เสมอ สาม ได้ ห้าสิบเก้า เสีย ยี่สิบสาม มี หกสิบสาม คะแนน อยู่ที่ หนึ่ง ของตารางส่วนด้านเฟเนบาเช่ครับแข่ง ยี่สิบสาม ครับชนะ สิบแปด เสมอ สาม แพ้ สอง ได้ หกสิบ เสีย ยี่สิบสาม มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อยู่ที่ สอง ของตาราง วันนี้ครับกาตาซารายครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีทางด้านโอซิมเฮงครับลีดครับกูตูซูครับยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ส่วนด้านเฟเนบาเช่ครับมาในแผน สาม สี่ สาม เช่นเดียวกันครับมีทางด้านทาริก้าครับเอ็มเนรี่ครับกับทาดิสครับยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกาตาซารายครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอเอแซกอักมาไปแบบสุดมันครับที่ สอง ประตูต่อสอง ส่วนด้านเฟเนบาเช่ครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดครับออกไปเสมอกับทางด้านอันเดอร์เลดแบบสุดมันเช่นเดียวกันครับที่ สอง ประตูต่อสอง คู่นี้ครับถ้าให้ผมมองครับผมมองว่าทีมเยือนครับดูดีกว่าครับแต่วันนี้ครับทีมเยือนครับมีตัวเจ็บเป็นถึง สิบ ตัวเลยครับส่วนด้านเจ้าบ้านครับก็มีตัวเจ็บเช่นกันครับแต่ไม่ใช่ตัวหลักอย่างเหมือนทีมเยือนครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านกาตาซารายครับเล่นในบ้านได้ดีครับกับเรทที่เปิดมาแค่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับน่าจะทำได้ครับและลังที่หนึ่งไปยาวๆครับจากฟอร์มแบบนี้ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับสรุปแนวทางทีเด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านโรม่าครับ คู่ที่สองครับให้ไปทางด้านเซบียาคู่ที่สามครับให้ไปทางด้านลีดยูไนเต็ด คู่ที่สี่ครับให้ไปทางด้านวิตอเรียกิมมาไลและคู่สุดท้ายครับไปทางด้านกาตาซารายได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ